สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะท่านที่เชื่อมหลาย ๆ ท่านนะครับนะจะต้องซื้อหน้ากากแบบเต็มหน้ามาใช้กันนะครับ พอซื้อมาใช้เนี่ยพอไปสักพักหนึ่งนาน ๆ แล้วนะครับ มันก็จะเริ่มเสียนะครับ อาการยอดนิยมเลยก็คือแสงไม่ตัด นะครับ ครั้นจะถอดมาซ่อมก็กระไรอยู่นะครับนะก็เลยซื้อวงจรมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับนะทำยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างตามผมเลยครับสำหรับวงจรนะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ เจ้าตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ นะ เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยมันอายุการใช้งานค่อนข้างนานแล้วมันเสียนะครับนะแต่ตัวหน้ากากอะไรเนี่ยยังดีอยู่ นะครับยังไม่กรอบไม่อะไรนะ แต่ว่าตัวไอ เซนเซอร์ออโต้เนี่ยนะครับมันไม่ทำงานแล้ว นะผมก็เลยสั่งใน Lazada นะครับนะฉนนราคา 200 กว่าบาทครับ นะมาลองเปลี่ยนดู นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องตั้งไว้ให้มันรับแสงก่อนนะครับนะตอนได้มาใหม่ๆนะไม่งั้นมันจะยังไม่ชาร์จประจุและยังไม่ทำงานนะครับ เริ่มต้นเรามาถอดกันก่อนนะครับ ถอดก็ไม่มีอะไรมากครับ ถอดตัวนี้ ถอดตัว volume ตัวนี้นะครับ ออกมา นี่นะครับ ออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะเสร็จแล้วมาด้านใน นะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากครับ โยกตัวนี้นะ นี่ครับ ดึงออกมานิดนึงนะ มันจะเป็นลวดนะครับ ดึงออกมานิดนึง แล้วก็ งัดขึ้น นะครับ งัดขึ้นมันก็จะหลุดป๊อกออกมาเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาออก ครับ เอาออกมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อยนะครับนะเคลอะใช่ครับ นะเนื่องจากใช้งานมานานแล้วก็ พอสมควรแล้วล่ะครับ นะ ก็ทำความสะอาดนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไป นะ แกะสติกเกอร์สักนิด นะครับ โดยหันหน้าทางนี้ออกนะฮะ หันหน้าทางโซลาร์เซลล์ออกนะครับ นะก็ใส่สายไปข้างหน้าก่อน นะ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ชุบ แล้วก็ดึงนิดนึง นะใส่ปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาใส่ตัววอลลุ่ม ตอนซื้อมานะครับ ไม่มีวอลลุ่มไม่มีน็อตมาให้นะครับนะต้องใช้ของเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันครับ นะครับ เรามาลองกันนะครับนะว่าจะตัดไหมนะฮะ แต่ผมชอบว่าเห็นชิ้นงานชัดดี นะครับ ก็ตัดก็ใช้ได้ครับนี่ เดี๋ยวลองเล่นตัวอื่นดูนะครับ Delay Time Delay น้อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ Sensitivity ปรับนิดนึง เนี่ยครับ เนื้องานก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ก็เห็นชิ้นงานชัดดีครับ ผมชอบนะเห็นชิ้นงานชัดดี แม้เวลามันตัดออกไปแล้วนะครับนะก็ยังเห็นชิ้นงานชัด นะครับ ต่างกับแว่นที่คราวก่อนครับที่ซื้อมาโอ้ยเซ็งนะอันนั้นเห็นแทบมองไม่เห็นชิ้นงานเลย นะครับ ใช้เวลาเข้าที่แคบๆมาได้นะก็200กว่าบาทมั้งครับนะ เขาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ในกรณีที่มีหน้ากากเดิมอยู่แล้วนะครับนะถ้าไม่มีหน้ากากนี้ก็ต้องซื้อทั้งหน้ากากนะครับ นะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ